เมื่ออยู่ๆโชคชะตาเล่นตลกแบบคาดไม่ถึง นางเอกที่สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด จู่ๆวิญญาณของเธอก็ด้านไปสลับร่างกับวิญญาณของพระเอก ซึ่งพระเอกของเราเป็นถึงองค์รัชทายาทของแคว้น งานนี้สลับร่าง สลับภารกิจ สลับชีวิตที่แสนวุ่นวาย และทุกคนจะไม่พลาดการสปอยของซีรีส์เรื่องนี้ มาต่อกันที่ อี พี เก้า Moon River เงาจันทร์สลับร่าง อี พี นี้เริ่มต้นด้วยความฟิน หลังจากที่พระเอกและนางเอกสารภาพความรู้สึกที่มีต่อกัน และก็ได้จูบกันอยู่ที่ศาลา จากนั้นยังไม่พอตามมาจูบกันต่อถึงในห้อง แบบสวีทวี่หวีเลยจ้า แต่นางเอกถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ความจริงว่าพระเอกก่อนหน้านี้ไปตามหาตัวแม่นกจิมโจที่อยู่ในถ้ำอยู่ตีนภูเขาอินวัง และที่นั่นเป็นสถานที่โรงกลั่นสุราเก่า แต่เมื่อไปหาแม่นกจิมโจ ถ้ำนั้นก็ถูกระเบิดทิ้งเป็นจุน จนไม่เหลือร่องรอยของแม่นกอีกต่อไป และที่พระเอกคาดเดาว่าไอ้หน้ากากโชแล้งคือตัวของอดีตสังกุงปกครอง นั่นคือเรื่องที่พระเอกคาดเดาผิด จริงๆแล้วเป็นคนอื่นมากกว่า นางเอกที่ได้ฟังแบบนั้นถึงกับตกใจ เพราะว่าร่องรอยของแม่นกจิมโจ มันถูกระเบิดทิ้งไม่เหลือร่องรอยและหลักฐาน แล้วก็ถามพระเอกไปว่าต่อไปนี้เขาจะทำยังไงต่อ เพราะว่าตัวนางเอกแท้ๆ พระเอกถึงต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าแบบนี้ พระเอกจึงดึงนางเอกเข้ามากอดทันทีแล้วก็บอกว่า ยิ่งนางพูดแบบนี้ มันยิ่งทำให้เขากลายเป็นผู้ชายที่แย่มากๆ และบอกนางเอกอีกว่า ตัวนางไม่ต้องคิดอะไรแล้ว และทั้งสองคนก็นอนกอดกัน ตัดภาพมาที่ทางด้านเสนาบดีคิม เมื่อเขามาตรวจสอบซากนกจิมโจที่ถูกไฟไหม้อยู่ที่ในวัง และก็รู้ว่าตัวของพระสนมยอมลงทุนใช้ลูกนกเป็นเหยื่อล่อ ที่จะล่อแม่นกจิมโจไปให้พระเอกจับ แต่พระเอกก็ดันทำทุกอย่างพังหมด โดยการฆ่าแม่นกจิมโจ เพื่อที่จะปกป้องคนที่ตัวเองรัก เสนาบดีคิมพูดด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยว่า เป็นเพราะสตรีคนเดียวแท้ๆ ตัวองค์รัชทายาทถึงกับยอมพังทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจหาเบาะแสมาจนถึงห้าปี พร้อมกับสั่งให้คนของเขาเก็บกวาดเศษซากของนกจิมโจที่ถูกเผานี้ซะ สรุปตอนนี้ก็คือพระเอกไม่มีหลักฐานที่สามารถมาเอาผิดเสนาบดีคิมได้ และสิ่งเดียวที่พระเอกยังเหลืออยู่ตอนนี้ นั่นก็คือลูกนกจิมโจ ซึ่งพิษของมันยังอ่อนมาก ยังไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ และเรื่องราวในปีคเยซา ก็จะกลายเป็นความลับไปตลอดกาล เช้าวันต่อมา พระเอกก็คือคลั่งรักไม่ไหว เอาแต่แอบมองตอนที่นางเอกนอนหลับอยู่ แต่ความน่ารักของพระเอกยังไม่หมดเพียงแค่นั้น และเมื่อตอนเช้าในพระอาทิตย์ขึ้น แสงแดดก็ส่องมาที่ตาของนางเอก พระเอกถึงกับลงทุน เอาเสื้อของตัวเขาเอง มาบังแสงแดด ไม่ให้ส่องไปที่ตาของนางเอก ส่วนทางด้านนางเอกในตอนนั้นก็เริ่มฝันถึงเหตุการณ์ตอนที่พระชายาหรือว่าตัวของนางเองในอดีตเมื่อพระมเหสีได้ดื่มน้ำชาที่ตัวนางเอกรินให้ และก็กระอักเลือดออกมาทันที ตัวของนางเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับสงสัยว่าในเมื่อสลับร่างกับพระเอกกลับคืนมาแล้วทำไมตัวของนางยังคงฝันถึงเรื่องราวของพระชายาอยู่เรื่อยหารู้ไหมว่าสาวนั่นคือความทรงจำของเธอนะจ๊ะและสิ่งที่นางเอกได้เห็นหลังจากตอนตื่นก็คือพระเอกเอาร่มกันแดดมาบังแดดให้เธอในตอนที่เธอหลับอยู่นางเอกที่เห็นการกระทำของพระเอกถึงกับดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ส่วนทางด้านองครักษ์ก็ถามพระเอกกับเรื่องนกจิมโจว่าต่อไปองค์รัชทายาทจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ต่อส่วนพระเอกก็ตอบไปทันทีเลยว่าเรื่องนกจิมโจก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่เรื่องอัปมงคลก็เท่านั้นพูดไปใครจะเชื่อตัดภาพมาที่ทางด้านท้องพระโรงเสนาบดีคิมก็เสนอให้พระเอกจัดพิธีขับไล่สิ่งอัปมงคลเพื่อปลอบขวัญราษฎรแต่พระเอกกลับบอกว่าถ้าจัดพิธีเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลพร้อมกับกษัตริย์ก็ต้องไว้ทุกข์ด้วยเหมือนกันไม่ควรทำตัวร่าเริงหรือว่าจัดงานมงคลอะไรทั้งนั้นในตอนนี้แถมยังบอกอีกว่าในเมื่อเจตนาของเสนาบดีคิมเห็นว่าแบบนี้ถูกต้องแล้วเราก็ควรที่จะจัดพิธีขับไล่สิ่งอัปมงคลและก็ระงับพิธีอภิเษกสมรสระหว่างตัวขององค์รัชทายาทและก็คุณหนูคิมหรือว่าลูกสาวของคุณหนูคิมไว้ก่อนส่วนลูกน้องของเสนาบดีคิมก็รีบตอบไปเลยทันทีว่าจะทำแบบนั้นได้ยังไงเพราะว่าอีกห้าวันก็ถึงพิธีอภิเษกสมรสขององค์รัชทายาทแล้ว ส่วนขุนนางอีกฝั่งที่อยู่ฝั่งของพระเอกก็บอกว่าเห็นด้วยกับการเสนอที่จะระงับพิธีการแต่งงานของพระเอกและก็คุณหนูคิมเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นพระเอกก็รีบไปพบกับองค์ชายใหญ่ทันทีพร้อมกับบอกว่าตอนนี้เขาระงับเรื่องการแต่งงานระหว่างตัวเขาแล้วก็คุณหนูคิมเอาไว้แล้วและก็เตือนอีกว่าตัวของเสนาบดีคิมจะต้องไม่อยู่เฉยเรื่องนี้แน่ตัวเขาจะต้องหาเรื่องเปิดโปงเรื่องนกจิมโจว่าเป็นฝีมือของมนุษย์และเสนาบดีคิมต้องหาเรื่องใส่ร้ายอดีตสังกุงปกครองที่ตายไปแล้วแน่ๆพระเอกจึงขอร้องให้องค์ชายใหญ่ช่วยสืบหาหลักฐานว่าโรงกลั่นสุรานี้ก่อนที่จะเป็นของสังกุงปกครองตัวของเสนาบดีคิมเคยขายโรงหมักสุรานี้ให้คนอื่นมาก่อนและเจ้าของคนนั้นมันต้องเชื่อมโยงกับเสนาบดีคิมแน่ๆแถมพระเอกยังบอกกับองค์ชายใหญ่อีกว่าถ้าหากเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วขอให้องค์ชายใหญ่รีบพาตัวคุณหนูคิมหนีไปทันทีเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่ส่วนทางด้านเสนาบดีคิมก็ดูไม่มีท่าทีร้อนใจอะไรนักแม้รู้ว่างานอภิเษกสมรสระหว่างองค์รัชทายาทและก็ลูกสาวของเขามันถูกเลื่อนออกไปลูกน้องของเสนาบดีคิมก็เลยถามว่าต่อไปตัวของเสนาบดีคิมจะทำยังไงดีเสนาบดีคิมตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเฉยว่าตัวขององค์รัชทายาทตอนนี้โตขึ้นเยอะเลยและถ้าหากต้นไม้ที่สูงมากขนาดนั้นก็ควรที่จะตัดมันทิ้งซะ ส่วนทางด้านองค์ชายใหญ่ หลังจากที่คุยกับพระเอกเสร็จ ก็ได้มาพบกับคุณหนูคิม เพื่อที่จะมอบของสำคัญที่เขาเตรียมเอาไว้ให้คุณหนูคิมที่เรือนกระจก มันคือปิ่นปักผม พร้อมกับแหวน ที่ตัวขององค์ชายใหญ่จะมอบให้กับคนที่เขารัก พร้อมกับบอกกับคุณหนูคิมอีกว่า อีกไม่นาน เรื่องทุกอย่างนี้ก็จะจบลงแล้ว และสัญญาว่าจะพาคุณหนูคิมหนีไปด้วยกัน แต่คุณหนูคิมก็ยังไม่รับปิ่นปักผมแล้วก็แหวนอันนั้น คุณหนูคิมบอกว่าขอให้องค์ชายใหญ่ช่วยทำให้พ่อของนางร่มจมให้เร็วที่สุด องค์ชายใหญ่ก็ถามต่อด้วยความเป็นห่วงว่า ถ้าหากเสนาบดีคิมถูกจับได้ว่าเป็นเจ้าของนกจิมโจ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในปีคเยซา ตัวคุณหนูคิมจะรับได้ใช่ไหม คุณหนูคิมตอบอย่างเด็ดขาดว่า ในเมื่อพ่อของนางไม่เคยเห็นว่านางเป็นลูกสาวแม้แต่ครั้งเดียว นางก็จะตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกนี้ให้สิ้นซาก ตัวขององค์ชายใหญ่ขอให้คุณหนูคิมรออีกไม่นาน เรื่องทุกอย่างเขาจะจัดการเอง ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวงอีกครั้ง ความคลั่งรักของพระเอกเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นจ้า พระเอกขอให้อึนอูไปหารองเท้าปักลายดอกไม้มาให้เขาหนึ่งร้อยคู่ แถมยังวาดรูปแหวนที่มีดอกไม้อยู่ด้านบน เพื่อให้อึนอูไปสั่งช่างที่ฝีมือดีที่สุดทำ แต่อึนอูขันทีและก็องครักษ์ไม่มีใครดูออกสักคนว่านั่นคือรูปแหวน แถมอึนอูยังบอกอีกว่ามันเหมือนเลขแปดของชาวตะวันตกมากๆ แต่พระเอกก็ดุว่านี่มันคือรูปที่มีแหวนและก็ดอกไม้อยู่ด้านบน อึนอูจึงเก็ตและรีบไปทำตามรับสั่งทันที ส่วนนางเอกที่ดีใจที่พระเอกเอาร่มมาบังแดดให้นางในตอนเช้า ก็ดีใจจับร่มไปมาและก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นางในคนสนิทของนางเอกจึงบอกว่าถ้านางเอกชอบขนาดนั้นก็ควรต้องทำอะไรตอบแทนองค์รัชทายาทหน่อยสิ นางเอกจึงตัดสินใจที่จะทำอาหารที่พระเอกชอบที่สุด นั่นก็คือโจ๊กฟักทอง แต่ด้วยความที่นางเอกไม่เก่งงานครัวเลย จึงทำให้มือของนางโดนมีดบาดจนพันนิ้วเป็นแผลหลายนิ้ว นางเอกจึงบอกว่า นางแค่อยากตอบแทนพระเอก จึงลงมือทำอาหารให้ด้วยตัวเอง แต่พระเอกก็ดุว่าทำไมมือของนางถึงได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ นางเอกจึงบอกว่าทำไมพระเอกถึงเอาแต่ดุนางแบบนี้ และก็บอกว่าช่างเถอะ เดี๋ยวโจ๊กนี้นางจะเอาไปเก็บ พระเอกที่เห็นถึงน้ำใจที่นางเอกพยายามทำให้ จึงยอมกินเข้าไป เมื่อพระเอกกินโจ๊กเข้าไปคำแรก ถึงกับกลืนไม่เข้า และก็คายไม่ออก แต่ก็ยอมฝืนใจกลืนเข้าไป โดยความที่มันไม่อร่อยมากๆ พระเอกจึงบอกว่างั้นควรแบ่งให้ขันทีแล้วก็องครักษ์กินด้วยกัน แบบนี้ถึงจะถูกต้อง แต่นางเอกก็ด้านแบ่งให้ทั้งสองคนไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะอย่างนั้นถ้วยนี้เป็นของพระเอกทั้งหมดเลยจ้า ส่วนทางด้านองครักษ์และขันทีที่ได้กินโจ๊กฟักทองของนางเอกเข้าไปในทันที คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ กินเข้าไปคำแรกรีบอ้วกออกมาทันทีเลยจ้ะ เพราะว่ามันไม่อร่อยมากๆ ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านพระเอกของเรา ก็ยังฝืนกินเข้าไปจนหมดถ้วยใหญ่ๆ แถมยังบอกอีกว่าเสียดายมากๆ ที่เขากินมาถึงคำสุดท้ายแล้ว ที่พระเอกพูดแบบนั้นเพื่อที่จะรักษาน้ำใจของนางเอก แต่เปล่าจ้านางเอกชีมี standby ไว้อีกถ้วย นางเอกบอกว่านี่คือส่วนของนาง ให้พระเอกเอาไปกินเถอะ ถ้ามันจะอร่อยสักขนาดนั้น สีหน้าพระเอกในตอนนั้นถึงกับตาแดงก่ำ แต่ก็ต้องยอมกินถ้วยที่สองจ้า เมื่อพระเอกกินเสร็จ และก็ออกมาเดินข้างนอก นางเอกที่เห็นท่าทีของพระเอกมีท่าทีแปลกๆ ตัวซีดหน้าซีด ตัวเย็นชืด นางเอกจึงถามว่าพระเอกเป็นอะไรไปหรือเปล่า ขันทีรีบตอบออกมาทันทีเลยว่า ทำไมองค์รัชทายาทถึงเสวยของแย่ๆแบบนั้นเข้าไปถึงสองถ้วยได้ล่ะ ขนาดเจ้าหมามันยังไม่กินเลย นางเอกหันหน้าควับกลับไปหาขันที แล้วก็ถามว่าไอ้สิ่งแย่ๆที่ขันทีหมายถึง คือโจ๊กฟักทองที่นางทำหรือเปล่า แต่ด้วยความคลั่งรักของพระเอก รีบปกป้องนางเอกทันทีจ้า แถมยังชมอีกว่านางเอกทำกับข้าวอร่อย และก็ปกป้องอีกว่าตัวของนางเอกเข้ามาในวัง ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะทำอาหารให้เขากินสักหน่อย ก็ไม่แปลกที่นางทำไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากนั้นนางเอกที่เห็นสีหน้าของพระเอกไม่สู้ดีนัก จึงจูงมือพระเอกเข้ามาด้านในห้อง และก็ใช้เข็มเหยาะเลือดออก เพื่อให้ท้องไส้ของพระเอกมันดีขึ้น ทันทีที่พระเอกพันเชือกรัดข้อมือ และก็ใช้เข็มเจาะ พระเอกถึงกับร้องก้ากออกมา จนขันทีและนางในที่ได้ยินเสียง รีบวิ่งตามเข้าไปดูข้างใน พระเอกแก้เขินโดยการบอกให้ขันทีไปเอาผ้าชุบน้ำมา นางเอกจึงอาสาที่จะล้างมือที่เปื้อนเลือดให้พระเอก ในตอนนั้นพระเอกเห็นนางเอกใช้มือที่มีแผลของนาง จุ่มเข้าไปในน้ำ พระเอกด้วยความเป็นห่วง จึงรีบจับมือของนางเอกขึ้นจากน้ำ แต่ทั้งสองคนที่มีเลือดที่มือ และทั้งสองคนได้จุ่มมือลงไปในอ่างน้ำเดียวกัน ทำให้เลือดของทั้งสองคนมันผสมเข้ากัน และก็มีน้ำเป็นตัวกลาง ทำให้ทั้งสองคนได้สลับร่างกันอีกครั้ง เมื่อทั้งสองคนได้สติฟื้นขึ้นมา ถึงกับร้องก้ากออกมาด้วยความตกใจ ส่วนทางด้านนอก ขันทีและองครักษ์ที่ได้ยินเสียงทั้งสองคน รีบวิ่งเข้าไปดูทันที นางเอกพระเอกถึงกับรีบถามว่า ตัวของขันทีและองครักษ์เห็นตัวของนางและก็องค์รัชทายาทเป็นใครกันแน่ ซึ่งในตอนนั้น นางเอกที่อยู่ในร่างขององค์รัชทายาทและพระเอกก็อยู่ในร่างของดัน ส่วนขันทีและองครักษ์ก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่พระเอกและนางเอกกำลังพบเจอ แถมยังคิดอีกว่าตัวขององค์รัชทายาทและดัน ทั้งสองคนรักกันปานจะกลืนกิน รักกันปานเป็นคนคนเดียวกัน และในเวลาเดียวกัน ตัวของเสนาบดีคิมก็มาขอพบกับพระสนม เพื่อที่จะถามเรื่องที่เมื่อคืนพระสนมได้นำลูกนกจิมโจ มาล่อให้แม่นกมาที่ด้านในวังหรือเปล่า และก็ขอให้พระสนมตามเข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ ในตอนนั้นพระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอกจึงยอมตามเสนาบดีคิมไปแต่โดยดี ส่วนนางเอกก็พยายามที่จะห้าม แต่ก็ไม่เป็นผล หลังจากนั้นเสนาบดีคิมจึงเริ่มทำการไต่สวนพระสนม โดยการถามว่าทำไมพระสนมถึงรู้เรื่องลูกนกจิมโจ และก็ห้องขังที่อยู่ใต้ดินอีก พระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอกจึงตอบว่าก่อนหน้านี้เคยถูกซังกุงปกครองจับตัวไป เพื่อที่จะกรอกยาเป็นหมันที่ห้องขังที่อยู่ใต้ดินนั่น และก็บังเอิญได้เห็นกรงนกเข้า แถมตัวพระเอกยังบอกอีกว่า ถ้าหากตัวของเสนาบดีคิมไม่เชื่อเรื่องนี้ ก็สามารถไปถามพระพันปีหลวงดูได้ แต่ไม่รู้ว่าตัวของพระพันปีหลวงจะรู้เรื่องพิษของนกจิมโจหรือเปล่า ตัวของเสนาบดีคิมก็เลยรู้ในทันทีเลยว่า ตัวของพระสนมมีพระพันปีหลวงคอยหนุนหลังอยู่ แต่เสนาบดีคิมก็ยังไม่หยุดถามเพียงเท่านั้น ถามต่ออีกว่า แล้วทำไมในคืนนั้น พระสนมถึงใช้ลูกนกเป็นเหยื่อล่อแม่นกจิมโจออกมา โดยความที่พระเอกไหวพริบดี จึงตอบไปว่า ก็เพราะข่าวลือเรื่องพิษของนกจิมโจที่แพร่สะพัดอยู่ด้านนอกวัง ทำให้ราษฎรจิตใจว้าวุ่นและปั่นป่วนไปหมด และการที่จะจับตัวแม่นกจิมโจ และหาตัวคนที่บงการด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่สมควรแล้วไม่ใช่หรอ นั่นคือเหตุผลที่เสนาบดีคิมกำลังสอบสวนตัวข้าอยู่ในตอนนี้ และเมื่อเสนาบดีคิมได้ฟังคำตอบถึงกับนิ่งและเงียบไปเลย เพราะคำตอบที่ได้รับมันทำให้เสนาบดีคิมทำอะไรพระสนมไม่ได้ เสนาบดีคิมจึงบอกว่าถ้าพระสนมบอกมาแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นตัวเขาคงต้องไปสอบสวนอดีตสังกุงปกครอง แต่พระเอกก็แย้งว่าตัวสังกุงปกครองตอนนี้ตายไปแล้ว และจะไปสอบสวนได้ยังไง เสนาบดีคิมจึงบอกว่าถึงสังกุงปกครองจะตายไปแล้ว แต่ก็ต้องหาตัวผู้สมรู้ร่วมคิดต่อให้ได้ หลังจากนั้นพระเอกก็กลับไปที่ตำหนัก นางเอกที่ร้อนใจอยู่ไม่เป็นสุข เมื่อเห็นหน้าพระเอกกลับมา ก็รีบพูดออกไปว่า โล่งใจ ดีแล้วที่ทั้งสองคนสลับร่างกันเมื่อกี้ เพราะถ้าเป็นตัวนางเอกไปตอบคำถามเสนาบดีคิม จะต้องถูกจับได้แน่ๆ ส่วนตัวนางเอกก็ฉุดคิดขึ้นได้ว่า ทำไมอยู่ดีๆทั้งสองคนถึงสลับร่างกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแบบนี้ และก็นึกย้อนเหตุการณ์ สามครั้งก่อนหน้านี้ ที่ทั้งสองคนสลับร่างกัน และก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่า น้ำคือตัวกลางสำคัญ และนางเอกก็ลองเอานิ้วของนางที่มีเลือด และก็นิ้วของพระเอกที่มีเลือด จุ่มลงไปในอ่างน้ำเดียวกัน และก็ปรากฏว่าทั้งสองคนสลับร่างกันกลับคืนได้แล้ว และนางเอกจึงบอกว่า นี่คือทฤษฎีการสลับร่าง เลือดของเราทั้งสองคนผสมเข้ากับน้ำที่เป็นตัวกลาง ทำให้เกิดการสลับร่าง ในคืนนั้น พระเอกด้วยความที่เป็นห่วงนางเอกถึงกับลงทุนทำแผลที่นิ้วให้นางเอกด้วยตัวเอง แถมพระเอกยังบอกอีกว่านางเอกต้องระวังตัวให้มากขึ้น อย่าได้รับบาดเจ็บอีกเด็ดขาด เพราะถ้าหากนางเอกได้รับบาดเจ็บ ตัวของพระเอกก็จะไม่เป็นอันทำการทำงาน บ้านเมืองก็จะล่มจมเอาได้ ส่วนทางด้านคนของเสนาบดีคิมก็มาที่เมืองโบรยอง แล้วก็จับตัวสองผัวเมียคู่หนึ่งเอาไว้ ซึ่งนั่นคือเพื่อนบ้านของนางเอก และก็ขู่ให้สองผัวเมียนี้ทำตามที่สั่ง โดยการเข้าไปในฮันยาง และก็พูดตามที่เขาสั่งเท่านั้น ถ้าหากไม่ยอมทำตามแล้วก็จะต้องตายอย่างโดยดี ส่วนทางด้านเสนาบดีคิมก็จับหลานสาวของซังกุงปกครองมาไต่สวนที่ลานไต่สวน เรื่องคดีที่แม่นกจิมโจมันบุกเข้ามาในวังหลวง และก็ฆ่าคน หลานสาวของซังกุงปกครองก็ปฏิเสธว่านางไม่ใช่คนทำ และก็ไม่สารภาพอะไรออกมาทั้งนั้น เสนาบดีคิมจึงใช้แผนการที่ว่าให้หลานสาวซังกุงปกครองทำตามที่เสนาบดีคิมสั่ง ถ้านางอยากให้คนที่นางรักนั่นก็คือราชเลขารอด เสนาบดีคิมหลังจากนั้นก็มารายงานในท้องพระโรงว่า หลานสาวของอดีตซังกุงปกครองสารภาพว่านางปล่อยนกจิมโจออกมา และให้การว่านางคือคนเลี้ยงนก ลูกน้องของเสนาบดีคิมจึงรีบพูดเสริมว่า ถ้าหากเรื่องนี้ได้รับการคลี่คลายแล้ว เราก็ต้องสานต่อเรื่องพิธีอภิเษกสมรสระหว่างองค์รัชทายาทและก็ลูกของเสนาบดีคิม แต่เสนาบดีคิมก็ยังแย้งว่า รอก่อน เขาขอตรวจสอบเรื่องนี้ให้รอบคอบ เพราะอาจมีความเป็นไปได้ว่า หลานสาวของซังกุงปกครองคิดที่จะก่อกบฏ จำเป็นต้องสืบสวนต่อ และในคืนนั้น พระเอกและนางเอกออกมาเดินเล่นด้วยกันที่ด้านนอก พระเอกให้นางเอกสวมชุดตามที่เขาบอก และพระเอกก็ใส่ชุดสีขาวออกมา พระเอกจึงมองหน้านางเอกแล้วก็ถามว่า ข้ามีเรื่องที่ต้องการขออนุญาตจากเจ้า ในเวลาเดียวกัน ขันทีและองครักษ์ก็รีบเปิดประตู และนางเอกก็เดินเข้าไปด้านใน นางเอกเห็นรองเท้าวางอยู่เรียงรายเต็มสองข้างทาง พร้อมกับมีกลีบดอกไม้อยู่ตรงกลาง นางเอกเดินไปเรื่อยๆ เห็นทั้งรองเท้าเชือกฟาง และรองเท้าปักลายดอกไม้ นางเอกเดินไป แล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ออกมาด้วยความชอบ นางเอกจึงได้นึกถึงคำพูดที่นางเคยพูดกับพระเอกไว้ก่อนหน้านี้ว่า ชีวิตของนางฝันว่าจะได้ใส่รองเท้าที่ปักลายดอกไม้ และได้เดินไปอย่างสบาย พระเอกจึงบอกว่าเขาจะซื้อรองเท้าให้นางหนึ่งร้อยคู่ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่ทั้งสองคนได้พูดกันมาก่อนหน้านี้ นางเอกเดินตรงไปเรื่อยๆ และด้านในศาลาก็มีรองเท้าสีแดงวางอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งมันก็วางอยู่บนโต๊ะ นางเอกหยิบรองเท้าขึ้นมาดู และก็ได้เจอแหวนที่อยู่ด้านใน ซึ่งแหวนนั้นเป็นแหวนสีขาวดำพร้อมกับมีรูปดอกไม้อยู่ด้านบน ซึ่งเป็นแหวนที่พระเอกสั่งทำให้นางเอก พระเอกบอกว่าแหวนนั่นมันไม่ใช่สินบน แต่เป็นแหวนหมั้นที่พระเอกมอบให้นางเอก พระเอกเดินมาอยู่ตรงหน้านางเอก จับมือนางเอกเอาไว้ พร้อมกับรองเท้า และก็แหวน พระเอกพูดว่า ตอนนี้ข้ากำลังจะขอเจ้าแต่งงาน นางเอกยิ้มออกมา ด้วยน้ำตาที่ล้นเอ่อ พระเอกพูดต่ออีกว่า ในฐานะของบุรุษคนหนึ่ง ขอให้นางเอกมาเป็นคู่ชีวิตของเขาเพียงคนเดียว เจ้ามาเป็นภรรยาของข้าได้ไหม นางเอกมองตาพระเอก ยิ้มออกมา และก็พยักหน้า พระเอกดีใจยิ้มออกมา หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาทำพิธีสาบานต่อหน้าเทพยดา ว่าต่อไปนี้ทั้งสองคนจะเป็นสามีภรรยากัน และขอให้เทพยดาฟ้าดินช่วยคุ้มครองวาสนาความรักของทั้งสองคนด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็สวมแหวนให้นางเอก ส่วนด้านบนหลังคาก็มีขันทีองครักษ์นางในและก็อึนอู คอยโปรยกลีบดอกไม้ เพื่อสร้างบรรยากาศโรแมนติกให้ทั้งสองคน และหลังจากนั้นสิ่งที่พวกเราคนดูรอคอยก็มาถึงจ้า ทั้งสองคนได้อุ่นเตียงกัน จบแบบ happy ending ส่วนเช้าวันต่อมา นางเอกใช้มือของนางลูบไล้ไปที่ใบหน้าของพระเอก จนพระเอกตื่น ถึงกับถามนางเอกว่า ตัวของนางคงยังไม่เชื่อสินะว่า คนที่อยู่ตรงหน้าของนาง องค์รัชทายาทของแคว้น จะเป็นของนางแต่เพียงผู้เดียว หลังจากนั้นนางเอกขอออกไปด้านนอกวัง เพื่อที่จะไปพบพ่อกับแม่แล้วก็อาหญิงพักของนาง พ่อก็บ่นให้นางเอกใหญ่ ก่อนหน้านี้ปลอมเป็นขันที ต่อมาก็เป็นนางใน และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ เป็นองค์รัชทายาท และตอนนี้ก็ยังมาเป็นพระสนมอีก นางเอกก็ตอบพ่อไปว่า ตัวของนางก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่หลับตาพอลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด หัวของนางตอนนี้จะระเบิดอยู่แล้ว หลังจากนั้นนางเอกก็ไปคุยกับอาหญิงพักสองคน อาหญิงพักจึงถามกับนางเอกว่า ตัวของนางเอกไปทำอะไรผิดมา ทำไมถึงเอาแต่นั่งก้มหน้าแบบนั้น นางเอกจึงบอกไปว่า ตัวของนางผิดเองที่ไม่ฟังคำสั่งของอาหญิง ถึงต้องมาลงเอยแบบนี้ อาหญิงจึงตอบไปว่า ถ้าหากรู้ว่าเดินทางผิดก็ออกมาซะสิ พร้อมกับบอกเรื่องสำคัญอีกว่า อีกไม่นาน ตัวของอาหญิงพักจะสร้างโอกาสให้เราทั้งสี่คนหนีไปที่แคว้นชิงด้วยกัน แต่นางเอกก็ปฏิเสธ พร้อมกับบอกว่าเมื่อคืนนางเข้าพิธีแต่งงานกับองค์รัชทายาทแล้ว ตอนนี้ไม่ว่ายังไง ตัวของนางเอกก็จะอยู่ข้างๆพระเอก ผู้ที่เป็นสามีของนาง อาหญิงพักจึงถามกับนางเอกไปว่า นางถวายตัวให้องค์รัชทายาทแล้วหรอ นางเอกตอบใช่ และขอร้องให้อาหญิงพักพาพ่อกับแม่และก็ตัวนางหนีออกไปจากฮันยางทันที เพราะถ้าเสนาบดีคิมรู้เรื่องนี้เข้า ทุกคนจะตกอยู่ในอันตราย หลังจากนั้นอาหญิงพักรีบไปที่หอกีแซง และให้หัวหน้าหอรีบไปแจ้งกับหัวหน้าขันทีในวังว่า คังยอนวอน หรือว่าชื่อของอดีตพระชายา คือฮงนันแห่งหออึนวอน และตอนนี้อยู่ที่ฮันยาง ส่วนทางด้านองค์ชายใหญ่ก็สืบเสาะไปหาเบาะแสของเจ้าของโรงกลั่นสุราที่พระเอกให้ตามหาตัวอยู่ และก็ได้ไปเจอบ้านร้างหลังหนึ่งเข้า และได้สอบถามจากชาวบ้านในละแวกนั้น จึงทราบว่าบ้านหลังนี้ร้างมาได้ประมาณ ห้าหก ปีได้แล้ว ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นทาสนอกเรือนที่หนีมาจากเสนาบดีคิม ต่อมาพระเอกได้รับหลักฐานการตรวจสอบศพของครอบครัวพรานป่าที่ถูกพิษของนกจินโจตายก่อนหน้านี้ และพระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่าตำแหน่งที่ทุกคนถูกพิษมันคือบริเวณจุดตาย เหมือนกับการฝังเข็มพิษลงไป ซึ่งคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ต้องมีวิชาหมอ หรือว่าชำนาญในการใช้เข็ม ซึ่งพระเอกสันนิษฐานได้ว่าฆาตกรคนนั้นต้องเป็นหมอหลวงที่เป็นผู้หญิง และต้องอยู่ในวังนี่แหละ พระเอกจึงไปตรวจสอบที่สำนักหมอหลวง และก็ได้รู้ว่ามีหมอหญิงที่ชื่อคิมด็อกซุน ลากลับบ้านไป เพราะว่าป่วยเป็นโรคติดต่อ ซึ่งเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากนกจินโจบุกเข้ามาในวัง ตัวของนางถึงลากลับบ้านไป พระเอกจึงขอประวัติของหมอหญิงคนนี้มาตรวจสอบ ในเวลาเดียวกัน องค์ชายใหญ่ก็มาหาพระเอกที่ด้านในวัง และพระเอกก็บอกกับองค์ชายใหญ่ว่า ตัวของเขาเจอคนที่น่าสงสัย ที่สงสัยว่าจะเป็นไอ้หน้ากากโชแรง นั่นก็คือหมอหลวงที่ชื่อคิมด็อกซุน จากการตรวจสอบประวัติที่พระเอกสืบมา แม่ของนางเป็นทาสนอกเรือนของเสนาบดีคิม ส่วนองค์ชายใหญ่รีบพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า อย่าบอกนะว่าแม่ของหมอหญิงคนนี้ชื่อยุนคเยซิม ซึ่งเป็นคนเดียวกับคนที่เสนาบดีคิมขายโรงหมักสุราให้ ซึ่งนั่นก็โป๊เชเข้าเป้า และคนที่สงสัยว่าเป็นไอ้หน้ากากโชแรง นั่นก็คือหมอหญิงคนนี้นี่เอง ส่วนซังกุงปกครอง นั่นคือแพะรับบาปในเรื่องนี้ ตัดภาพมาที่ทางด้านเสนาบดีคิม ได้มารายงานกับพระราชาว่า ตอนนี้องค์รัชทายาทกำลังสืบสวนเรื่องเหตุการณ์ในปีคเยซา และตอนนี้อาจจะต้องมีคนที่สังเวยชีวิตเพิ่ม นั่นก็คือพระสนม เสนาบดีคิมยังพูดย้ำกับพระราชาอีกว่า ตัวของพระสนมไม่มีเหตุผลที่จะต้องแก้แค้น แต่พระชายาที่ถูกปลดมีเหตุผลที่จะต้องกลับมาแก้แค้นในวังหลวงอีกแน่ แถมยังขู่พระราชาไปอีกว่า ตอนนี้เขาซื้อตัวพยานที่สามารถทำให้พระสนมกลายเป็นพระชายาที่ถูกปลดไว้แล้ว ส่วนทางด้านพระเอกในคืนนี้ก็มาที่ถ้ำเพื่อที่จะมาตามหาตัวศพของไอ้หน้ากากโชแรง แต่ก็ได้พบเข้ากับทางลับที่เชื่อมถึงบ้านเสนาบดีคิม และมีความเป็นไปได้สูงว่าไอ้หน้ากากโชแรงนี้ยังไม่ตาย มันอาจจะใช้ทางลับนี้ในการหลบหนีออกมาก็ได้ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ในตอนนี้ไอ้หน้ากากโชแรงมาหาคุณหนูคิม คุณหนูคิมจึงให้เงินมันก้อนหนึ่ง และก็ให้หลบหนีไปซะ ส่วนในคืนนั้นนางเอกก็ถูกจับตัวไปไต่สวน ข้อหาอยู่เบื้องหลังการปล่อยนกจินโจ เข้ามาอาละวาดถึงในวังหลวง ซึ่งหลานสาวของอดีตซังกุงปกครอง คือตัวพยานที่ชี้ตัวว่านางเอกคือผู้สมรู้ร่วมคิด หลานสาวของซังกุงปกครองให้การว่าตัวของนางเอกหรือว่าพระสนมคืออดีตพระชายาที่ถูกปลดที่กลับมาแก้แค้นและสั่งให้ปล่อยนกจิมโจออกมาอาละวาด แต่นางเอกก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นางเอกบอกว่าเมื่อห้าปีก่อน ตัวของนางเอกไม่ได้อยู่ที่วังหลวงด้วยซ้ำ แต่หลานสาวของซังกุงปกครองก็ยังตอบย้ำว่าตัวของนางเอกนั่นแหละ คือคนที่เขาลือกันว่าเป็นพระชายาที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว นั่นคืออดีตพระชายา หลังจากนั้นก็ได้เบิกตัวพยานเข้ามาอีกสองคน นั่นก็คือเพื่อนบ้านที่เมืองบงระยอง เมืองที่นางเอกอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ เพื่อนบ้านก็มาทูลว่าตัวของนางเอกและก็ครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อห้าปีก่อนก็มาปรากฏตัวอยู่ที่เมืองโบระยอง ซึ่งแน่นอนว่าตัวของเสนาบดีคิมก็พูดเสริมเป็นเสียงเดียวกันอีกว่าไม่แปลกอย่างนั้นหรอที่อยู่ดีๆคนที่หน้าเหมือนอดีตพระชายากลับไปปรากฏตัวอีกที่เมืองหนึ่งในเวลาเดียวกัน พระราชาจึงตัดสินโทษว่าถ้าหากพระสนมเป็นอดีตพระชายาที่ถูกปลดจริงๆก็ถือว่าเป็นกบฏต่อบ้านเมืองสมควรถูกโทษประหาร ในขณะที่นางเอกกำลังถูกส่งตัวเพื่อที่จะไปรับโทษ นางเอกก็ได้สังเกตเห็นเท้าของหลานสาวซังกุงปกครองว่านางมีเท้าที่เรียบเนียนมากไม่มีหนังด้านเลยสักนิด ซึ่งนั่นไม่ใช่เท้าของคนที่ชำนาญการเดินภูเขาเพื่อที่จะไปเลี้ยงนกจิมโจได้แน่ๆ นางเอกด้วยความไหวพริบดีจึงหันหน้าไปหาหลานสาวของอดีตซังกุงปกครองแล้วก็รีบถามว่าข้าเป็นคนสั่งให้เจ้าไปเลี้ยงนกจิมโจที่ถ้ำข้างโรงตีเหล็กที่ตีนภูเขาบูกักอย่างนั้นหรอ ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกแกล้งบอกพิกัดผิดเพื่อที่จะให้หลานสาวของอดีตซังกุงปกครองเออออไปตามน้ำ ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแผนจริงๆ หลานสาวของอดีตซังกุงปกครองรีบตอบกลับอย่างไว ใช่ พระสนมสั่งแบบนั้นอย่างชัดเจน ถ้ำข้างโรงตีเหล็กที่ตีนภูเขาบูกะ ซึ่งหลานสาวของซังกุงปกครองก็สารภาพมาในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง ซึ่งนางไม่รู้เรื่องนี้เลย นางเอกก็รีบตะโกนออกมาทันทีเลยว่า ตอนนี้พยานกำลังโกหก พระราชารีบสั่งตัดบททันทีว่าวันนี้ให้จบการไต่สวนไว้เพียงเท่านี้ และให้ทุกคนกลับไปได้ แต่ในเวลาเดียวกันนั่นเองจ้า พระเอกของเราโผล่มาที่ลานไต่สวนพอดี พระราชาก็รีบสั่งให้พระเอก ถ้าหากเข้ามาเพราะเรื่องของพระสนมให้กลับไปก่อน แต่พระเอกก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ เขามาที่นี่เพื่อเปิดโปงความผิดของเสนาบดีคิมต่างหาก พระเอกประกาศออกมาว่าเสนาบดีคิมคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบงการคดีนกจิมโจที่มาอาละวาดอยู่ในวัง ซึ่งหลักฐานเด็ดที่พระเอกจะนำมาทูลถวายในวันนี้ก็คือ พระเอกไปพบทางลับที่เชื่อมถึงถ้ำของนกจิมโจ ที่อยู่ภูเขาอินวัง ซึ่งทางเชื่อมนั้นมันเชื่อมต่อถึงบ้านเสนาบดีคิม ส่วนทางด้านองค์ชายใหญ่ก็เฝ้าดูต้นทางอยู่ที่บ้านของเสนาบดีคิม และก็มีเหล่าทหารตามออกมาจากด้านในวัง ในตอนนั้นเสนาบดีคิมถูกจับกุมตัวไปเข้าห้องขัง และในตอนท้ายพระราชายังพูดทิ้งท้ายไว้อีกว่า สั่งประหารตัวพระสนมทันที และเรื่องราวเนื้อหาในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJSeriess ด้วยนะคะ